สวัสดีครับวันนี้นะครับได้ ชินราชอินโดจีนมานะครับเป็นพิมพ์ต้อนะ อันนี้ก็มีจังหวะโอกาสเวลาว่างๆนะครับก็เลยมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นผิวดูง่ายนะครับเป็นผิวพระใช้มานะครับ อินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับ องค์นี้เป็น ใหญ่ล่ำมากนะครับสมบูรณ์ พระแบบนี้ดูง่ายนะครับ ให้ดูรวมๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว จะถ่ายโค้ดให้ดูนะครับองค์นี้มีโค้ดนะครับต่อโค้ดเต็ม นะครับ โค้ดแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับโค้ดเต็ม ตะไบเป็นเบอร์หยาบนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ แบบนี้ดูง่าย แบบนี้ดูง่ายนะครับคล้องได้ไม่ซับซ้อนนะครับวันนี้ได้มาใหม่นะครับก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเป็นภูมิคุ้มกันเนาะ ไม่ได้สอนนะครับแต่เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับแบบนี้ดูง่ายนะฮะ เห็นไหม ส่วนใหญ่ในพิมพ์ต้อนะครับก็จะเจอเป็นผิวมะละนิดนึงนะครับ จะมีพิมพ์ต้อตรงนี้นะครับจะเป็น บัวขีดกับบัวเล็บช้างนะครับอันนี้เป็นพิมพ์บัวเล็บช้างนะ หน้าตายังติดชัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวส่องตะไบให้ดูนะครับแล้วก็ส่องโค้ดให้ดู เดี๋ยวส่องตำแหน่งโค้ดให้ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวส่องโค้ดให้ดูนะครับอันนี้โค้ดชัดๆนะ นี่โค้ดเป็นแบบนี้นะครับ โค้ดแบบนี้นะครับโค้ดหนุมาน ลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ส่งโค้ดให้ดูนะครับ ดูผิวนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อ รวมๆเป็นแบบนี้นะครับ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ใช่ไหม มีถ่ายแสงธรรมชาตินะครับ ก็ ให้เห็นรวมๆนะครับ อันนี้ตัวจบนะครับ โค้ด ส่องโค้ดให้เห็นชัดๆอีกที นะครับ ซูมเก็บไว้ดูได้นะครับ ตอกเต็มๆแบบนี้หายากนะ โอเค ฝากเพื่อนๆดูนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ